ไปที่พักกัน
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
ไปเลยค่ะ
โอ้โห ฝนลินทุกคน ฝนลิน บรรยากาศ อู้ชุ่มฉ่ำมาก พักตรงไหนดีคะ โอ้โห วิวหลักล้านมากค่ะทุกคนค่ะดู ฝนตกแล้ว นี่คือทางลงของเรา นี่แล้วกำลังจะเดินไปที่พัก
เอาหลังไหนคะเอาหลังหกหรือว่าหลังสอง
แบบไหนดีคะ
หลังหกหรือว่าหลังสองคะ
เดี๋ยวขอเดินดูก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ นี่ ว้าว ทุกคน โอ้ อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้คือถึงที่พักแล้ว นี่ค่ะ ตรงนี้แหละเนาะ
หลังสองที่ตรงนั้นนะ
สวยมาก
ตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้จะโอเคกว่าเนาะ ตรงนี้โอเคกว่า มีที่นั่งเล่นด้วย เล่นไหม
ตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้เนาะ หอมกลิ่นของฝนแล้วก็กลิ่นดอกข้าวโพดค่ะทุกคนค่ะ วิว หนูเดี๋ยวเอาหลังนี้ละค่ะ อันนี้หลังอะไรเนี่ย หลังหก เอาหลังนี้ เดี๋ยวเราไปเปิดเลยเนาะ
มีกุญแจไหมคะ
ไม่มี
เสียงรั่ว
ทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย <laughs> ปะเอากุญแจกัน โอ้สวยจังเลยวันจันทร์หยุดไหมคะเนี่ยเด็กๆอ๋อ
หยุดค่ะ
หยุดทั่วถึงกันหมดเลย